จะรักสักกี่รัก เก็บในใจ ใครจะรู้ ไม่ทำให้เขาดู เขาจะเห็นรักนั้นหรือเปล่า ต้องฝันสักกี่ฝัน ก็เป็นเพียงแค่ภาพเงา หากหัวใจเรา ไม่ลงมือทำให้เป็นจริงได้ ถ้าก่อความกลัวปั้นเป็นความกล้า ถึงไกลสุดตา ไม่เกินใจหมาย ลงมือทำคือคำตอบ ลงมือทำคือคำตอบที่ใช่ รักก็ยื่นดอกไม้ส่งให้
ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านทุกคนนะครับ
รัก
วันนี้
แต้มโลกสวยงา
ผมช่องวสันต์ดาวเทียมกับรายการคนกับป่านะครับได้มาอยู่ที่ บ้านโคกมะเขือ
มลงมือทำคือคำตอบ
ตำบลเจดีย์อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเหมือนเก่าเช่นเคยครับ กับเมื่อ 2-3 วันก่อน
ตอบหัวใจ
วันนี้ผมพาพี่น้องมาดูการปลูกป่า
ได้ทุกคำถาม
บริเวณนี้ก็จะเป็นป่าของคุณพี่
กี่รักกี่ฝัน
บรรลือนะครับสอบตตำบลเจดีย์นะครับบรรลือสิริจันทร์นะครับ
กี่นิยาย
เป็นสอบตอยู่ประจำตำบลเจดีย์ครับก็ปลูกป่าวันนี้ก็เป็นทีมงานมิตรสหายสายเขียว
ลงมือทำคือคำตอบ
ที่เคยร่วมประชุมร่วมอบรมด้วยกันมานะครับ
ลงมือทำคือคำตอบ
ก็มาปลูกให้ กับคุณพี่ท่านนะครับ ประมาณ5 ไร่นะครับวันนี้ปลูกไปประมาณ500 ต้นนะครับ ก็
คือคำตอบ
ไงได้พาติดตามชมในคลิปครับผม ครับท่าน วันนี้ทีมงานมาจากแถวไหนบ้างครับนี่มาปลูกต้นไม้ช่วยนี่
มาจาก ตำบลเจดีแล้วก็มาจาก อะไรนะครับ
อ๋อ
ตะแบง
บัวเชษ
บัวเชษแล้วก็สโหนตำบลสโหนครับผม
มาจากบัวเชษ สโนครับ มาปลูกต้นไม้ร่วมกัน
ครับผม
กี่ต้นครับวันนี้ท่าน
วันนี้500 กว่าต้นครับ
500 กว่าต้นปลูกครึ่งวันเสร็จเลย
ครึ่งวันเสร็จครับผม
ปลูกเก่งมากเลย
ครับ แด
<laughs> เอา
ดจัดแต่ก็สู้ครับ
ครับเอาพาเดินเอาหนูปลูกด้วยโอ้ตัวเล็ก ไป พาเดินดูมิตรสหายสายเขียวเรานะครับ ตอนนี้มาปลูกต้นไม้แถวสุดท้ายถึงได้ถ่ายทำให้ดู <laughs> นั่งปลูกก็มี <laughs> สงสัยจะหม
หมดแรงแล้วครับ
ดพลังใบแล้วว่าหมดพลังใบแล้ว คนหนึ่งนอนหลับแล้วคนหนึ่งขาไกลห่างอยู่
ครึ่งวันแล้วค่ะเที่ยงแล้วหมดแรงแล้วค่
ครับพอดีเนาะ
เมดแล้วบ
ะ
พอดีพอดี
อกคะเมดแล้วเด้นี่บางไม่พอเด้อ
ไม่พอเดี๋ยวเอาสักมาใส่อีก
ฮักไปไข่เสียด้วย
เอาคุณพี่มาจากบัวเชษนี่ ว่าไงถึงทำไมถึงมาถึงที่นี่ได้นี่
ผมได้ข่าวจากในกลุ่มครับว่าจะมีการปลูกต้นไม้ก็เลย มีโอกาสมาปลูกครับ
มาปลูกแล้ว
ผมเป็นคนชอบปลูกครับ
เอางาน
แต่ผมไม่ใช่คนบ้านะ
มารับต้นไม้ด้วย
ครับรับต้นไม้ด้วยครับ
แล้วก็พอดีได้ถือโอกาสได้ปลูก
ถือไว้มาปลูกช่วยทีมงานเลยครับ
รวมกันโอ้ ครับทางบัวเชษฝนตกไหมทางบัวเชษ
เดี๋ยวเป็นโอกาสดีเป็นโอกาสดี เหมือนกันครับกับทางขุขันธ์นี่แหละครับอากาศก็ร้อนเหมือนกันเลย
บ่ ครับครับ
ผมนึกว่าทางบ้านทางโก้มะเขือมันจะเย็นมันก็ร้อนเหมือนกันเลย
มีพลังใบมาไม่ร้อน
ครับไม่กลัวร้อนไม่กลัวแดด
ทางนู้นยังไงต้นไม้เยอะไหมทางนู้นน่ะได้ปลูกเยอะไหมทางนู้น
ทางนู้นเป็นพันแล้วครับ
บ่
เป็นพันต้นแล้วครับ
มันต้นเดี๋ยววันว่างๆจะวิ่งรถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยว
เป็นพันต้นแล้วก็ตายไปเยอะแล้ว
บ่ อ๋อครับครับเอาขอบคุณที่มาร่วม กิจกรรม ดีๆด้วยกัน
ต้นมะขามป้อมตัวนี้
ก็ประมาณ500ต้นนะครับ ก็ถือว่าปลูกทีแต่ว่าไม่เป็นไรครับทีเราเผื่อสางเผื่อตัดแต่งกิ่งเผื่ออะไรให้เป็นป่านะครับจะเป็นป่าเห็ดในอนาคต ของท่านอบต.สอบต.นะครับไม่ใช่ทอบต.สอบต.บรรลือ สิริจันทร์ สอบต.ตำบลเจดีย์ครับแต่อยู่บ้านโคกมะเขือนะครับ ตรงนี้ก็คือจะปลูกเหมือนกันบอกท่าน
ปลูกเหมือนกันครับ
แล้วต้นกล้ายังไม่มา
ตรงนี้เรา
จะปลูกอะไร
ทำกิจกรรมครับจะมี
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ทางป่าไม้มาครับผม
อันนี้เราปลูกก่อนเอาเลิกเอายามเอาชัยก่อน
ครับปลูกก่อน ส่วนนู้นก็จะปลูกบางส่วนนะครับ
แล้วกล้วยที่ปลูกนี่กล้วยอะไรครับนี่
กล้วยหอมทองครับผม
เอามันทนน้ำได้อยู่บ่
มันไม่ท่วมครับตรงนี้
อ๋อไม่ท่วมแต่ว่ามันขังนิดเดียวไม่เป็นไรเนาะ
ชอบน้ำชอบน้ำครับผม
แล้วที่เห็นปลูกก่อนตรงนู้นน่ะปลูกไว้ก่อนตั้งแต่วันที่มารับต้นไม้บ่
ครับ
ที่เขาแจกวันนั้นน่ะ
ตรงนั้นประมาณ300ต้นครับ
อ๋อครับ
ยางนา กับตะเคียนครับ
ตั้งใจจะให้เป็นป่าเลยใช่ไหมนี่
ใช่ครับ ตั้งใจครับ
ตั้งใจ
ความฝัน
ฝันอยากมีป่าเป็นของตัวเอง
อยากมีป่าเป็นของตัวเองครับ
เพราะว่าเราต้องสร้างเองทุกวันนี้แต่ก่อนธรรมชาติสร้างให้
ครับ ครับ
เราก็แผ้วถางไปหมด
ใช่ครับ
ถางทำนาทำอะไร
เอามาไปทำปลูกสร้าง
ครับทีนี้พอยุคนี้ เราก็ต้องสร้างให้คืน
ครับ
เพราะว่าโลก
ป่าให้กับชุมชน
ครับให้โลกมันเย็นลงหน่อย
ครับผม
เพราะส่วนนี้ร้อนมากเลย เป็นการปลูกที่ถือว่าถี่บ้างห่างบ้างเนาะแล้วแต่ขุดได้แล้วแต่กำลังขุด
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องมิตรสหายสายเขียวเราหน่อย
ครับก็ขอบคุณมิตรสหายสายเขียวทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอบัวเชษแล้วก็ตำบลเจดีของเราแล้วก็บ้านตะเบงแล้วก็ตำบลสโหนครับท่านวสันต์ช่อง YouTube ครับ
ครับ ครับ ครับ
ท่านวสันต์ดาวเทียมครับผม
ไปทุกที่
ขอบคุณทุกท่านครับก็ท่านก็จะไปทุกที่เหมือนกันครับ
ครับผม <laughs> ที่มีป่ามีการปลูกไปทุกที่
ครับ ครับผม
เอาครับผมขอบคุณครับขอบคุณคร
ครับผมขอบคุณคัรับ
บ ครับก็นี่คือสวนป่าในฝันของท่านสอบต.บรรลือศิริจันทร์นะครับ เป็นสวนป่าที่แปลงแรกนะครับ ที่จะปลูกเป็นไม้ป่าผสมกับไม้พืชผลนะครับพืชไม้ผลไม้นะครับ เป็นกล้วยเป็นอะไรหลายๆอย่างนะครับผม ครับแล้วก็จะเป็นแปลง ตัวอย่างต้นแบบของบ้านโคกมะเขืออีกนะครับ ในการปลูกในปีนี้นะครับ ก็จะมีสวน คุณพี่มหาการกูปีเป็นแปลงแรกนะครับ แล้วก็เป็นแปลงที่สองคือแปลงของพี่สอบต.บรรลือนะครับแปลงตัวอย่างในเขตตำบลใจดีนะครับ วันนี้เราก็มาร่วมกันปลูกแบบอย่างสนุกสนานนะครับ เล่นขี้ตมขี้โคลนไปด้วยนะครับผม ที่เรามาปลูกป่าวันนี้ก็เพราะว่าป่าอยู่ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีคนแต่คนอยู่ยากนะครับ ถ้าไม่มีป่าก็ลองคิดดูนะครับ พี่น้องมิตรสหายสายเขียวทุกท่าน ครับ ก็ขอสนับสนุนการปลูกต้นไม้ในวันนี้ด้วยนะครับผม
ลงมือทำคือคำตอบ ลงมือทำคือคำตอบที่ใช่ รักก็ยื่นดอกไม้ส่งให้ ให้รัก แต้มโลกสวยงาม ลงมือทำคือคำตอบ ตอบหัวใจ ให้ทุกคำถาม กี่รักกี่ฝัน กี่นิยาม ลงมือทำคือคำตอบ ลงมือทำคือคำตอ
ปลูกป่าแล้วจะกินอะไรครับกินมาดูนะครับกินอะไรกินข้าวเหมือนกันครับ
บ
ปลูกป่ากินข้าวเหมือนกันครับนี่ข้าวเต็มหม้อเหมือนกัน
คือคำตอ
ถามมาได้ปลูกป่าแล้วกินอะไรตีนนี่ตีนไก่นี่เห็นไหม
บ
นี่แกงหน่อไม้ใส่ปลาดุก นี่มะเขือ ปลูกป่าจะถามนะครับว่าจะกินอะไร <laughs> ทีมงานเราตอบได้ครับ หลักฐานพอ